สวัสดีครับ มาชมตำรัฐบาลฮานอยปกตินะครับ ที่จริงเดี๋ยวไปได้สามหน่วยเนาะครับเนาะ ต้องไปลงตั้งอยู่สิเด้อ ไปได้สามหน่วยเนาะ นะครับเนาะ เพราะว่าหน่วยปกตินี่เน้นเนาะครับเนาะ นี่ออก 12 แล้ว 83 เนาะครับเนาะ เนาะ มันเด่น 8 กับ 9 เนาะ ได้ที่เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ ถ้ามีตัววิ่งเขาก็จับวินกันเลยเนาะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งงวดใหม่เนาะครับเนาะ งวดใหม่ เดี๋ยวก่อนเด้อ นะครับ ได้ 3 อยู่เนาะครับ 3 ลดลง 2 1 0 แล้วก็เอา 3 มาเนาะครับ 4 5 แล้วก็ 2 3 เนาะ นี่มีชนแล้วเนาะ อันนี้บวกให้เป็น 3 เป็น 6 เนาะครับเนาะ 6 7 8 9 0 อันนี้ 8 9 0 1 2 เนาะ เห็นแต่ 2 เนาะครับเนาะ เราลองเอาตัวนี้มาเนาะครับเนาะ เอา 0 ลดลงเป็น 9 เนาะครับ 1 2 3 4 5 ชุดนั้นมันมาจะมันมา 62 เนาะ มันอาจจะมีตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่ะ จับวิน ตัวนี้เราเอาล็อกไว้เนาะครับเนาะ วินตัวนี้เนาะ 90 91 เนาะครับเนาะ 92 39 49 เนาะครับเนาะ 59 59 เนาะครับเนาะ 01 02 เนาะครับเนาะ 03 04 05 เนาะครับเนาะ 12 13 14 15 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 23 24 25 มาอีกแล้วครับ 4 2 3 4 3 5 3 แล้วก็45เนาะครับเนาะ กัน62ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ มันเคยมา62เนาะครับเนาะ นะครับเนาะ คำเตือนสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะถ้าผิดพลาดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะเฮ็ดมาเพื่อความบันเทิงเนาะ โปรดพิจารณาก่อน นะครับเนาะ เนาะครับเนาะฝากเบิ่งชมคลิปให้จบเด้อครับพอได้ ชั่วโมงถึงการสร้างรายได้เนาะครับเนาะ